คน อยู่กับต้นหนาวดีเด่นกันนะคะ ถ้าพูดไม่ดังหรืออะไรขออภัยนะคะ เสียงเราก็จะเพลียๆหน่อยเพราะว่าเราตื่นเช้ามาอัดคลิปเลยอะ <laughs> แบบไม่ใช่อัดคลิปหรอก ตัดต่อคลิปนั่นแหละ อันนี้เราก็มาตัดต่ออันนี้ไง เพื่อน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  เออ นั่นแหละ ขยับไส้แตกนะ เราว่าเราไม่ค่อยเซียนออบบี้เท่าไหร่อะ แต่เมื่อก่อนเรา เซียน เซียนออบบี้ โอ๊ย ทุกคน เราไม่ค่อยเซียนออบบี้เท่าไหร่ เพราะว่าเราเอาแต่ตัดต่อคลิป เราไม่ได้เล่นออบบี้ อาจจะมีแยก EP 2 นะคะ เพราะว่าเดี๋ยว โอ้ ตายต่อหน้าต่อตา เย้ เฮียซันเดย์ จึบ หยุด นู่น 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 แสงเขียว อะไรวะเนี่ย น้องอุกอีอามาได้ไงเนี่ย เดี๋ยวนี้ อ้าว โอเค ชีวิตใหม่ครับ คุณไม่มีสตาร์เวอร์ น้องอุกอีอามาได้ไงอะ นึกว่าขยับต่อหน้าน้องอุกอีอาจะไม่เป็นไร แต่ห้ามขยับต่อหน้าอีก โอ๊ย เฮ้ย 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 เอ็งใคร ทำไมตายเยอะจังวะ ทำไมมันต้องร่วงอะ จ้า เฮ้ย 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 ตายนะเบล ตาย เราจะกระโดดดีๆนะ เฮ้ย ขยับกัน ตายว่ะ ตายหมดว่ะ ตายเยอะจังวะ โตโกวาโกชิ เฮียสันแหละไป อย่ายิงหนู อย่ายิงหนู กูตายแล้ว โอ้ย ทุกคน เออ ค่อยดีขึ้นหน่อย ทุกคนคือช่วยกดติดตามให้ถึง 50 ได้ไหม เราจะได้ไลฟ์สดสักทีอะ คือแบบโคตรอยากจะไลฟ์สดอะ แต่เดิมทีเราจะไลฟ์สดใช่ไหม แบบเขาบอกว่าต้องผู้ติดตามถึง 50 ก่อนถึงจะไลฟ์สดได้ ถามจริงดิ ทำไมมันต้องผู้ติดตามถึง 50 ด้วยวะ แบบหนึ่งคนก็ไลฟ์สดได้ป่ะ เออ เรื่องมาก โอ๊ย อีเกมนี่มันก็จะยากไปไหนเนาะ แหม เวลาที่เราถ่ายคลิปเนี่ย เราชอบเล่นไม่เก่ง เวลาที่เราไม่ได้ถ่ายคลิปแบบ <laughs> หยุดก่อนเลย อันดับแรกแรกแรก โอ้ แสงเขียวไป แสงเขียว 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 โอ๊ย กระโดดไม่ทันอีกแล้วทุกคน อาจจะมี EP 2 นะคะ เสน่ห์ดา ทำไมเสียงโกโกวามันแบบช้าสโลว์ อ่า โตโกวาโก วาโก เพียซันเมดา นี่ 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 โอ้ เราโคตรเกลียด ใส่ชุดเดิมดิ เสน่ห์ได้ เฮ้ย เอ็งรู้ไหมว่าเอ็งกำลังโดน แสงเขียวจ้า โดโกวาโก ฮะ น้องอูอีอามาแล้วอ่ะ เออแล้วว่าอันนี้ไม่ใช่เกมปลาหมึก อันนี้มันเกมอูอีอาชัดๆ อูอีอาเลย ทำไมมันต้องมีเสียงอูว้าแบบนี้ เออระดับโกโกวาโกชีเพียเสนดา นิ่งกันหมด นิ่ง แสงเขียว ฮะ หยุดก่อนทุกคน อูอีอามา เออ ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน เอาไว้สมน้ำหน้า เออ ไปได้สักที เฮ้ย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  ตายแล้วก็หลุดเลย ใครตายวะ โอ้โห โอ้ย แสงเขียว แสงเขียว ไปแสงเขียว แสงเขียว โอ๊ย เกลียด ทุกคน ทำไมเราไม่ผ่านสักทีวะ แป๊บนะ ขอว่า ทุกคน เราใช้วิธีพื้นบ้านแทน ก็คือวิธีโกงนั่นแหละ เราจะชนะแล้ว โอ้ เชด เชดได้ไง ถามจริง ทำไมมันเข้าถึง แสงเขียว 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 แสง ยามา อี อู อี อา โกโกวา อู อี อา อู อี อา โกโกวา อะไรก็ไม่รู้ แล้วเราก็ไปตรงนี้ไม่ได้ เพียสเมดา เราว่าใช้วิธีพื้นบ้าน เราว่าใช้วิธีพื้นบ้านไม่ถูกต้องนะทุกคน เราต้องไปตรงนู้นปะ นู่นปะ นู่น นู่นปะ นู่นปะ นู่นใช่ปะ เราเกลียดเกมนี้ โอเค ออก เกลียดเกมนี้ มันจะโกงก็ไม่ให้โกง โอ้ เอาล่ะ เรามาดูกันว่ามีเกมอะไรให้เราเล่นปะ อยากแนะนำเกมอะไรก็แนะนำมา ไม่เล่นละ <laughs> ล้อเล่นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นตามที่น้องเขาบอก แต่มันจะมีจริงหรือเปล่า เหี้ยอะไรวะเนี่ย สปังครี เคมนีบ๊อบ ขอโทษ ขออภัยสำหรับคำหยาบ อันไหนดีอะทุกคน อันไหนดีอะทุก โอ้ เอาอันนี้ หอคอยออบบี้ เอาล่ะ นี่คงใช้เวลาเป็นแบบ โอ้ ทุกคน ทุกคน บ๊ายบายค่ะ คลิปหน้า วู้ EP 2 ไป EP 2